ครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเล่าอนาคตนะครับอีกสักครู่หนึ่งจะไปพูดคุยกันเรื่องของพลังงานสะอาดพลังงานเปลี่ยนโลกปี 2568 นะครับจะเป็นอย่างไรพูดคุยกับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์พฤกษ์ อัครรังสีอาจารย์ประจำคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานนะครับในช่วงเล่าอนาคตครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบไดอารี่ซึ่งเป็น box set จากธนาคารออมสินจำนวน2รางวัลด้วยกันให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมา จะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้นะครับหรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจ รายการเล่าสู่กันฟังถ้าเป็น YouTube ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการก็จะติดต่อกลับไปเองนะครับ และนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังได้ร่วมสนุกในเพจรายการเล่าสู่กันฟังอีกหนึ่งช่องทางนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินครับได้ เปิดให้ลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมโครงการคุณสู้เราช่วยนะครับโดยสามารถลงทะเบียนผ่านช่องทางของธนาคารออมสินซึ่งจะมีอยู่2ช่องทางด้วยกันคือทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสินกับทางแอปพลิเคชันของธนาคารออมสินนะครับทางเว็บไซต์นั้นเข้าไปที่ www.gsb.or.th นะครับถ้าเป็นแอปพลิเคชันก็ไปที่ MyMo ครับแอปพลิเคชัน MyMo ทวนอีกครั้งนะครับ ธนาคารออมสินนะครับขอเชิญชวนนะครับให้มีการลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมโครงการคุณสู้เราช่วยโดยผ่านช่องทางของธนาคารออมสินซึ่งมีอยู่2ช่องทางด้วยกันนะครับคือทางเว็บไซต์และก็ทางแอปพลิเคชัน โดยทางเว็บไซต์นั้น ใช้ ชื่อว่า www.gsb.or.th นะครับ gsb.or.th ส่วนทางแอปพลิเคชันก็ใช้ MyMo MYMO นะครับสามารถดาวน์โหลดได้เลยนี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถามถามคุณผู้ฟังว่า ในโครงการคุณสู้เราช่วยเนี่ยธนาคารออมสินได้เปิดให้มีการลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมโครงการดังกล่าว โดยธนาคารได้เตรียมช่องทางในการลงทะเบียนเอาไว้2ช่องทางด้วยกันนะครับคำถามคือว่าช่องทางทั้ง2ช่องทางเนี่ย คือช่องทางอะไร ส่งคำตอบมานะครับใน Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจ รายการเล่าสู่กันฟังถ้าเป็น YouTube ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับแล้วก็ส่งคำตอบมาใน Inbox ได้เลยนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับ ธนาคารออมสินนะครับ ได้เปิดโอกาสให้ผู้สนใจสามารถลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมในโครงการคุณสู้เราช่วยนะครับโดยสามารถลงทะเบียนผ่านทางช่องทางของธนาคารออมสินซึ่งจะมีอยู่2ช่องทางด้วยกันคือทาง Facebook และก็ทางแอปพลิเคชันนะครับทาง Facebook นั้น เข้าไปที่ www.gsb.or.th นะครับส่วนทางแอปพลิเคชันก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน MyMo นะครับโดยสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 25 ธันวาคมปีนี้ ไปจนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ปีหน้านะครับเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวก และก็เพิ่มช่องทางในการลงทะเบียน โดยโครงการคุณสู้เราช่วยเนี่ยจะแบ่งมาตรการออกเป็น2มาตรการใหญ่ๆนะครับประกอบไปด้วยมาตรการจ่ายตรงคงทรัพย์ ซึ่งจะเป็นมาตรการที่นำมาใช้เพื่อการลดภาระดอกเบี้ย เน้นการตัดชำระเงินต้น โดย จะต้องเป็นลูกค้าสินเชื่อเคหะหรือว่าสินเชื่อ SME ที่มีวงเงินไม่เกิน 5 ล้านบาทนะครับแล้วก็ทำสัญญา ยื่นขอสินเชื่อก่อนวันที่ 1 มกราคม 2567 โดยมีสถานะบัญชีจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2567 เนี่ยต้องมีสถานะอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้นะครับสถานะแรกคือเป็นลูกหนี้ที่ค้างชำระเกินกว่า 30 วันแต่ไม่เกิน 1 ปี และก็สถานะที่ 2 เป็นลูกค้าสถานะปกตินะครับหรือว่าค้างชำระไม่เกิน 30 วันที่ มีประวัติเคยปรับโครงสร้างหนี้ตามมาตรการแก้หนี้อย่างยั่งยืนตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2565 มาแล้วนะครับหรือว่าตามหลักเกณฑ์ของ Responsible Lending ปี 2567 ก็ได้ โดยในวิธีปฏิบัติเนี่ยธนาคารจะส่งข้อความเป็น SMS นะครับหรือเป็นข้อความแจ้งเตือนบนแอปพลิเคชัน MyMo ให้กับลูกค้าของธนาคารที่มีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์ให้มาลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมโครงการนี้นะครับโดยจะผ่านช่องทางของธนาคาร ซึ่งลูกค้าสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ด้วยตนเองทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน www.gsb.or.th นะครับ ส่วนอีกมาตรการหนึ่งเป็นมาตรการจ่ายปิดจบนะครับซึ่งจะช่วยลดภาระหนี้ให้กับลูกหนี้ NPL ที่มีภาระค้าง ไม่เกินวงเงิน 5,000 บาทนะครับซึ่งจะสามารถทำให้หลุดพ้นจากการเป็น NPL ได้โดยให้ชำระ หนี้ปิดบัญชี10%ของภาระหนี้คงค้างนะครับก็สนใจก็สามารถลงทะเบียนได้ใน 2 ช่องทางเช่นเดียวกันนะครับถ้าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยสามารถเข้าไปสอบถามได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศหรือว่าจะสอบถามทาง GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 กด 99 ก็ได้เช่นกันนะครับ ธนาคารออมสินครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อเคหะธนาคารออมสินนะครับซึ่งสามารถนำไปใช้ในการซื้อบ้านการปลูกบ้านการต่อเติมหรือว่าการซ่อมแซมบ้านก็ได้นะครับโดยธนาคารจะคิดดอกเบี้ย ปีแรกอยู่ที่ร้อยละ 2.190 นะครับหรือว่าอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย 3 ปีเนี่ยอยู่ที่ร้อยละ 3.200 โดยจะมีวงเงินสินเชื่อร้อยละ 110 นะครับมีระยะเวลาในการชำระคืนนาน 40 ปีด้วยกันกรณีที่ลูกค้าขอวงเงินสินเชื่อตั้งแต่ 3 ล้านบาทขึ้นไปเนี่ยธนาคารจะช่วยสนับสนุนค่าประเมินราคาหลักทรัพย์ให้นะครับในวงเงิน 5,000 บาทสนใจก็ยื่นขอสินเชื่อได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับหมดเขตวันที่ 15 มกราคมหรือถ้าต้องการดูรายละเอียดก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน www.gsb.or.th นะครับหรือติดต่อโดยตรงที่ GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 ก็ได้เช่นกันนะครับ ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะครับ ธนาคารออมสินขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 5 เดือน ซึ่งธนาคารจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.65 ต่อปีนะครับซึ่ง 1.65 เนี่ยถ้าไปเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำจะอยู่ที่ร้อยละ 1.94 นะครับสนใจก็สามารถเปิดบัญชีด้วยการฝากเงินขั้นต่ำ 10,000 บาท แล้วก็ฝากเพิ่มได้อีกครั้งละ 1,000 บาทนะครับโดยผู้ฝากจะเป็นบุคคลธรรมดาก็ได้หรือว่าจะเป็นนิติบุคคลก็ได้เช่นกันนะครับบุคคลธรรมดาเนี่ยเมื่อได้รับดอกเบี้ยแล้วไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดนะครับสนใจก็ฝากได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหมดเขตวันที่ 30 ธันวาคม 2567 นี้นะครับเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดถ้าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน www.gsb.or.th หรือจะติดต่อโดยตรงที่ GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 ก็ได้เช่นกันนะครับ ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะครับ การทางพิเศษแห่งประเทศไทย ขอยกเว้นการจัดเก็บค่าผ่านทางพิเศษนะครับในสายทางต่างๆดังต่อไปนี้คือสายบูรพาวิถีหรือว่าบางนาชลบุรี ทางพิเศษกาญจนาภิเษกหรือว่าบางพลีสุขสวัสดิ์นะครับโดยจะเริ่มตั้งแต่เวลา 0:01 น.ของวันพฤหัสบดีที่ 26 ธันวาคม 2567 ไปจนถึงเวลา 24 น.ของวันพฤหัสบดีที่ 2 มกราคมนะครับ และนอกจากนี้ครับยังจะร่วมกับบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนและบริษัททางด่วนกรุงเทพเหนือจำกัดนะครับทำการยกเว้นการจัดเก็บค่าผ่านทางพิเศษเฉลิมมหานครหรือว่าทางด่วนขั้นที่ 1 ดินแดงบางนาดาวคะนอง ทางพิเศษศรีรัตน์นะครับทางด่วนขั้นที่ 2 แจ้งวัฒนะบางโคร่ศรีนครินทร์ แล้วก็ทางพิเศษอุดรรัตยาบางปะอินปากเกร็ดนะครับโดยจะเริ่มตั้งแต่เวลา 0:01 น.ของวันอังคารที่ 31 ธันวาคมไปจนถึงเวลา 24 น.ของวันที่ 1 มกราคม 2568 นะครับและนอกจากนี้ครับยังมีการจัดตั้งหน่วยให้บริการประชาชนบนทางพิเศษอีก 5 จุดด้วยนะครับ เอาละครับช่วงนี้ช่วงเล่าอนาคตครับเรื่องราวของพลังงานสะอาดพลังงานเปลี่ยนโลกในปี 2568 นะครับพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์พฤกษ์ อัครรังสีอาจารย์ประจำคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานนะครับตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณทัศน์ครับท่านผู้ฟังครับ
ครับ ปีหน้านี่มาแรงนะฮะอาจารย์
ครับก็ถ้าติดตามข่าวสารเนี่ยท่านรัฐมนตรีเพิ่งจะ บอกข่าวดีไปท้ายปีนะครับว่า
ฮะ
หน้าก็จะมีโอกาสให้กับทางภาคประชาสังคม ได้มีเสรีในการติดตั้งระบบโซล่าบนหลังคามากขึ้นก็คือช่วยลดขั้นตอนในการในทางกฎหมายลงอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ
ก็ถือ ทิศทางของพลังงานสะอาดพลังงานหมุนเวียนเนี่ยก็ค่อนข้างจะแจ่มใสครับ
ครับ ค่อนข้างแจ่มใสแล้วมันจะเป็นยังไงต่ออาจารย์
ครับ แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยพลังงานหมุนเวียนพลังงานสะอาดเนี่ยมันก็เป็นเทรนด์มาสักพักแล้วนะครับตั้งแต่มีเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศต่างๆแล้วก็จริงๆคนไทยเองก็เห็นกับตามาแล้วว่าโลกเขาเปลี่ยนแปลงแล้วเกิดภัยพิบัติรุนแรงขึ้นเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ฮะฮะ อืม
ดังนั้นก็จะช่วยส่งเสริมให้กับ จะเรียกว่าความนิยมก็ตาม การเห็นความสำคัญในการ ใช้พลังงานอย่างยั่งยืนมากขึ้นไปอีกก็แปลว่าในปีหน้าหรือในอนาคตเนี่ยนะครับสัดส่วนของการใช้พลังงานสะอาดก็จะมีเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนเลยครับ
ครับ ฮะ ครับมีแน่นอนอืมครับเชิญต่อเลยฮะเชิญต่อเลยฮะ
ซึ่งก็มีหลายเรื่องนะครับถ้ามองในมุมของเราท่านภาคประชาสังคมเองเนี่ยก็ไม่ต้องไปเทใจให้กับพลังงานสะอาดอย่างเดียวต้องกลับมาดูหลังบ้านเราด้วย นะครับคือในเชิงธุรกิจเนี่ยพลังงานสะอาดเขาไปแน่นะครับเพราะเป็นเทรนด์ของโลกแล้วก็จะมีเรื่องของการกีดกันทางการค้าจากการปล่อยคาร์บอนอะไรต่างๆเกี่ยวข้องอีกเยอะ
ครับ
นะครับแต่ในมุมของเรากระเป๋าตังของเราความยั่งยืนของเราเนี่ยเรามามองที่ การบริโภคพลังงานของเราให้มีประสิทธิภาพ
อืม
น่าจะเป็นหนึ่งใน หลายๆอย่างที่หลายๆท่านมองข้าม ถ้า แฟนรายการที่ติดตามก็จะจำกันได้ว่าเราก็พูดคุยเรื่องนี้ทุกทีเลยว่ามันเริ่มที่ตัวเราก่อน
อ่าใช่
นะครับก่อนที่จะไปถึงหลังคาเนี่ยเอาในบ้านก่อน นะครับว่าใช้พลังงานดีหรือยังอะไรมันเปิดทิ้งอะไรไม่ควรใช้หรือเปล่าหลอดไฟเราประหยัดพลังงานหรือเปล่าแอร์เราล้างทำความสะอาดทำให้ประสิทธิภาพดีขึ้นเต็มที่หรือยัง
ฮะ อืม
นะครับก็ถ้าเราประสิทธิภาพเราดีแล้วเราก็ค่อยไปมองเรื่องการผลิตพลังงานมาเติมเข้าไปอีกเพื่อให้การใช้พลังงานที่ดีอยู่แล้วมันสะอาดไปอีกนะครับ
อืม ครับ
ครับนอกจากนั้นสิ่งที่ท่านผู้ฟังน่าจะได้เห็นแน่ๆก็คือความนิยมของเรื่องแบตเตอรี่นะครับ หรือระบบกักเก็บพลังงานในบ้านเรือนนะฮะทุกวันนี้เนี่ย ทั้งบ้านเรือนหรืออาคารสำนักงาน ถ้าใช้ไฟกลางวันก็โชคดีไปก็ผลิตพลังงานบนหลังคาแล้วก็ใช้ลดค่าไฟ
ฮะฮะ
ถ้าเป็นบ้านเรือนคนปกติที่อยู่กลางคืนเนี่ยก็จะได้โอกาสหรือได้ ประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้น้อยกว่าคนที่ใช้พลังงานกลางวันนะฮะแต่ในเทรนด์อนาคตนะครับซึ่งมันไปผูกพันกับเรื่องยานยนต์ไฟฟ้าด้วยเนาะพอยานยนต์ไฟฟ้าเยอะแบตเตอรี่ลิเธียมมีเยอะผลิตได้ปริมาณมากไอ้แบตเตอรี่ลิเธียมที่ไว้เก็บพลังงานในบ้านเรือนมันก็ถูกลงตามไปด้วย
อืม ใช่ใช่ ครับ มันใช้ได้เยอะไหมอาจารย์
ก็จะใช้ได้ หมดเลยก็ยังได้นะครับ
หมดเลยนะฮะหมายถึงว่าเปิดเครื่องปรับอากาศเปิดพัดลมดูทีวีได้หมดเลยเหรอฮะ
ถูกต้อง ถูกต้องในอนาคตเนี่ยนะครับก็จะมีระบบพลังงานถ้าเรามีระบบเก็บพลังงาน
อ่าครับครับ
นะครับเรามีโซล่าที่ใหญ่พอเขาก็เก็บ สิ่งที่เรา ได้จากแสงแดดในตอนกลางวันเก็บไว้จนพอครับจะเปิดแอร์1ตัว2ตัว
ฮะ
ในตอนคืนเขายังใช้ไม่หมดนะครับในปัจจุบันเนี่ยเริ่มมีระบบพวกนี้มากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ราคาเริ่มจะจับต้องได้หลายรุ่นหลายยี่ห้อขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ
อืม ครับ ครับอันนี้ก็น่าจะได้แหละอ่ะแล้วไงต่อฮะอาจารย์ฮะ
นะฮะแล้วก็ที่หนีไม่พ้นเลยก็คือยานยนต์ไฟฟ้าเนาะก็เรียกว่าเขาเข้ามาอย่างแรงและเร็วก็ต้องขอบคุณหรือชื่นชมทางผู้ผลิตทางฝั่งจีนนะฮะที่เขาก็จัดการเรื่องราคาต้นทุนอะไรของเขาจน หลายๆครั้งเนี่ยคนซื้อรถคันแรกคนซื้อรถที่ใช้ ในเมืองเนี่ยก็เข้าถึง รถยนต์พลังงานสะอาดเหล่านี้ได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ประหยัดค่าเชื้อเพลิงแล้วก็ลดการปล่อยก๊าซได้มากขึ้นก็เรียกว่ายานยนต์ไฟฟ้านี่เขาก็โตเร็วแน่นอนนะครับเพราะเขาแข่งขันเรื่องราคาได้ดี นะครับ สุดท้ายเลยก็คือถ้าจะเจออะไรอีกในอนาคตนะครับเรื่องงานวิจัยเขาทำอะไรกันบ้างเราก็จะเจอพบเห็นคำว่าไฮโดรเจนมากขึ้น
ไฮโดรเจน
เราก็จะเห็นการนำขยะมาจัดการเป็นพลังงานได้มากขึ้นนะครับเราจะเห็นเรื่องของ เศรษฐกิจหมุนเวียน BCG การรีไซเคิลต่างๆที่จะเข้ามาขับเคลื่อนมากขึ้นเพราะแรงกดดันจากเรื่องคาร์บอนเครดิตโทษ
ครับ
carbon emission แล้วก็การเป็นกลางทางคาร์บอนนี่แหละครับ
ฮะ มันก็จะตามมาอีกใช่ไหมฮะ
ก็จะตามมาครับก็ล่าสุดก็เพิ่งได้ข่าวว่าทางบริษัทปตท.เองนะครับก็พร้อมที่จะลงทุน infrastructure เพื่อรองรับการใส่การบรรจุการผลิตและบรรจุไฮโดรเจน
ครับ
นะครับทั้งท่อเองนะครับหรือการจำหน่ายไฮโดรเจนมากขึ้นเรื่อยๆในอนาคตเหมือนกันครับ
อ๋ออาจารย์ถ้าอย่างนี้เนี่ยก็หมายความว่าเราจะมีทางเลือกของการใช้พลังงานมากขึ้นสิฮะ
ใช่ครับใช่ครับก็เราในฐานะผู้บริโภคนะครับเราก็เลือกมีให้เลือกเยอะเลยนะครับ ยกตัวอย่างโซล่าเนี่ย 5-6 ปีก่อนเนี่ยเราพูดถึงกันเฉพาะบ้านคนรวย
ใช่
นะฮะณวันนี้เนี่ย ก็พูดกันว่าใครไม่ติดเชย เนาะเพราะว่าติดเมื่อไหร่ก็ค่อนข้างจะคุ้มค่าโดยเฉพาะถ้าใช้พลังงานกลางวันอาคารสำนักงานหรือโรงงานติดกันเยอะนะครับเพราะว่าเขาคุ้มค่าในตัวเอง ก็แปลว่าการพัฒนาเทคโนโลยีเนี่ยมันก็ทำให้ความคุ้มค่าในเชิงเศรษฐกิจในเชิงเศรษฐศาสตร์เนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
นะครับดังนั้นเราติดตามข่าวสารราคาใครที่เล็งอยู่ก็จ้องราคาเดี๋ยวพอเขาราคาลงเมื่อไหร่คุ้มค่าตัดสินใจก็เตรียมสตังค์ไว้ได้เลยครับ
ครับ ครับก็คงจะได้ใช้แน่นะฮะทีนี้แล้วเขาจะบริหารจัดการยังไงอาจารย์ในภาพรวมเนี่ยมันจะต้องเป็นหน่วยงานอย่างการไฟฟ้าหรือเปล่าฮะหรือว่าของคปชอะไรซึ่ง
ครับ ใช่ครับก็ล่าสุดก็จะมีข่าวที่เป็นข่าวที่กระทบกระทั่งกันในเรื่องของกกพ.กับ
ฮะ
เป็นพรรคฝ่ายค้านเองกพช.ก็จะมีมติที่
ครับ
เดี๋ยวเอาเข้าเอาออกก็เรียกว่าเป็นช่วง transition ก็แล้วกันช่วงกำลังปรับตัว
อ่าครับ
ว่าอะไรคือสมดุลของประเทศนะครับตามแผนของกระทรวงพลังงานเนี่ยเขาก็จะมีพลังงานสะอาดเนี่ยอยู่ตั้ง
อืม
50%
ครับ
อนาคตนะครับดังนั้นจะเป็นผลิตจากภาคครัวเรือนเองผลิตจากหลังคาบ้านเราแล้วจะอนุญาตให้ขายคืนก็จะเป็นหนึ่งช่องทาง
ครับ
ผลิตจากภาค ธุรกิจเอกชนเองหรือภาครัฐเองก็อีกหนึ่งช่องทางแต่ว่าระบบจัดการที่เรียกว่า Smart Grid ยังไงเราต้องมี
อืม
ก่อน อย่างนั้นนะ
ต้องมีตัวนี้ก่อน
แบบนี้ไม่ได้แน่นอนครับ
ครับ smart grid คืออะไรฮะอาจารย์
Smart Grid ก็คือสายส่งไฟฟ้านี่แหละครับที่เขาคิดเองได้ว่าใครจะใช้เท่าไหร่ ใครจะผลิตเท่าไหร่ในเวลาไหน
ครับ
แล้วเขาก็หยิบซ้ายมาใส่ขวาแต่คำว่าซ้ายใส่ขวาก็คือเขาหยิบอย่างเงี้ยเป็นล้านล้านคู่ในเวลาเดียวกันไม่ใช่คู่เดียว
อืม
นะฮะดังนั้นเขาก็ต้องใช้จะเรียก AI ก็ตามหรือเรียก Big Data Analytics ก็ตามเนี่ย
ครับ
เอามาจัดการ เนี่ยเพื่อให้อยู่ดีๆไม่ใช่ว่าใครก็ผลิตแล้วใส่เข้ามาก็ไม่รู้ก็เกินเดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งค่ะ
มันก็เละเลยฮะ
เนี่ยนะ
ช็อตกันตาย
ครับครับ
ครับซึ่งมันไม่ได้ทีนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยถ้ามองในภาพรวมของประเทศมันต้องมีหน่วยงานนี้คอยดูแลอยู่ถูกไหมอาจารย์
ครับจริงๆแล้วนะครับแผน Smart Grid ของประเทศมีอยู่แล้วนะครับโดยกระทรวง
ครับ
แต่ว่าการขับเคลื่อนหรือการเปลี่ยนตัวฮาร์ดแวร์ตัว
ฮะฮะ
infrastructure ให้มันไปถึงเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เวลาและใช้งบประมาณอยู่พอสมควร
ครับ
ครับซึ่งแน่นอนหน้าที่หลักก็จะเป็นการไฟฟ้าฝ่ายผลิตและจำหน่ายนะครับที่เขาจะต้องวาง
ครับ
แล้วหลายส่วนเขาเป็น smart แล้วนะครับเพียงแต่เราอาจจะไม่ค่อยทราบข่าว
เขาไม่ได้บอกเราอืม
แต่ถ้า smart 100% เนี่ยเขาก็จะมา smart กับฝั่งผู้ใช้ด้วย
ครับ
เพราะในอนาคตผู้ใช้ก็อยากจะขายด้วยในบางเวลาแล้วก็อยากจะซื้อของถูกในบางเวลาดังนั้นตัว smart grid เนี่ยก็จะมามีบทบาทเหล่านี้มากขึ้นครับ
อืม ครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะครับผมสมมติจากหน่วยย่อยๆก่อนแล้วกันว่าเอาเป็นระดับบ้านเรือนทั่วไปเนี่ยเราสามารถที่จะผลิตไฟฟ้าจากกระแสไฟฟ้าจากพลังงานแสงแดดได้พอเสร็จแล้วปุ๊บถ้าสมมตินะครับว่าอนาคตข้างหน้าเรามีที่เก็บกับที่เก็บไฟฟ้าพอในการที่จะใช้ในช่วงกลางคืนได้เนี่ยมันก็จะแก้ปัญหาการใช้ไฟจากสายส่งใหญ่ได้ถูกไหมฮะ
ครับก็เรียกว่า
ระดับหนึ่ง ครับ
ใช่ครับหลายๆบ้านเรือนก็จะลดการใช้จาก
ลดกันใช่ใช่ใช่
ส่ง ครับแต่ว่าก็ไม่
ครับแต่
มันก็ยังมีปัญหาเรื่องความมั่นคงนะครับมันก็มีหน้าฝนที่มีแดดเป็นเดือนอย่างนี้ก็มีนะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับเพราะฉะนั้นการไฟฟ้าเขาก็ต้องเตรียมปริมาณไฟไว้ให้พอว่าถ้าเกิดคุณหันกลับมาใช้พลังงานของการไฟฟ้าเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องจ่ายไฟให้พอ
ใช่ครับใช่ครับก็เป็นความยาก
เพราะไม่งั้นมันจะไม่ stable
ครับของทางผู้ผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าเองแต่ว่าผมว่าทุกคนก็มุ่งหน้าไปในทิศทางเดียวกันเลี่ยงไม่ได้หรอกครับ
ฮะ
ก็จะมีระบบพลังงานสะอาดมากขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสัดส่วนมันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งตอนนี้เข้าใจว่าถ้าเทียบกับเมื่อสัก10 ปีที่แล้วนี่เราใช้พลังงานสะอาดกันมากขึ้นเยอะไหมอาจารย์
ครับเข้าใจว่าในค่าเฉลี่ยของประเทศนะครับอยู่ระหว่าง 17-20% นะครับของพลังงานสะอาดซึ่งแน่นอนตามแผนเนี่ยบอก50ก็ทุกคนก็จะมุ่งไป
ครับ
ทิศทางนั้นแหละครับก็ต้องเตรียมการครับ
ครับ อ๋อครับแล้วตอนนี้ถ้าเกิดผมจะเอา รถพลังงานไฟฟ้าเนี่ยมาจ่ายไฟให้บ้านเนี่ยได้ไหมฮะ
ครับณเวลานี้บางรุ่นทำได้แล้ว
บางรุ่นทำได้นะฮะโอ้
ครับได้จ่ายเข้าไปที่ระบบไฟฟ้าของบ้านโดยตรง
ใช่
แต่ว่า แนวเขามีปลั๊กสามตางอกออกมาจากรถเขาให้เสียบได้ถ้าบ้านไฟ
อ๋อเสียบเอา
นะครับ
อืม
เรียกว่า vehicle to load อะไรต่างๆนะครับแต่ในอนาคตครับ
ครับ
สมมติจะมาบอกว่าเมื่อไหร่ที่รถเองเนี่ยจะต้องทำตัวเป็นแบตเตอรี่ก้อนใหญ่ๆเพราะไฟฟ้าเกิน
อ่า
แล้วก็เมื่อไหร่ที่รถเองจะต้องดึงหรือจ่ายไฟฟ้าออกมาเมื่อไฟฟ้าขาดครับในอนาคตรถเนี่ยมันถือว่าเป็นแบตเตอรี่ก้อนใหญ่มากนะครับ 50
ครับ อืม ใช่มหาลัย
โมงเนี่ยนะฮะเขาจะมาใช้ประโยชน์เหล่านี้ได้มากขึ้นเรื่อยๆด้วยเช่นกัน
ครับเอาละครับวันนี้รบกวนอาจารย์แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ กับช่วงเล่าอนาคตนะครับกับผู้ช่วยศาสตราจารย์พฤกษ์ อัครรังสีอาจารย์ประจำคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานนะครับเอาละครับผมไปเฉลยคำถามวันนี้เราถามคุณผู้ฟังว่าโครงการคุณสู้เราช่วย ซึ่งธนาคารออมสินได้เปิดให้มีการลงทะเบียนเพื่อให้ผู้สนใจเนี่ยเข้าร่วมในโครงการนี้เนี่ยนะครับ ธนาคารจะเปิดให้ลงทะเบียนในช่องทางของธนาคารออมสิน2ช่องทางด้วยกันคำถามคือมีช่องทางอะไรบ้าง คำตอบคือช่องทางแรกเป็นเว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะครับ www.gsb.or.th และก็ช่องทางที่2เป็นแอปพลิเคชันของธนาคารออมสินแอปพลิเคชัน MyMo นะครับใครสนใจก็ลงทะเบียนได้ เอาละครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้วันจันทร์หน้าครับกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมในรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ